สวัสดีจ้าทุกคนมาทักทายแล้วก็เจอกันกับพี่นุ่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่นุ่นจะมาให้สิ่งนี้กับทุกคนนะคะก็คือ คำพูดของเราอะค่ะ สำคัญมากๆเลยค่ะที่เรา ควรจะระมัดระวังแล้วก็ควรที่จะคิดก่อนพูดนั่นเอง คำพูดมันก็คือคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่เราพูดออกไปที่เราส่งออกไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าสิ่งไหน หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ห้ามพูดค่ะห้ามไปนึกถึงมัน เพราะ มันจะกลายเป็นจริงถ้าคุณคิดแล้วก็ย้ำ จนติดเป็นนิสัย ยกตัวอย่างเช่น ทำไมบางคนชอบพูดว่า ไม่มีตังค์อย่างเงี้ยไม่มีเงินอย่างเงี้ย ห้ามพูดค่ะมันเป็นคำพูดที่เหมือนกับ มันไป ไปบอกเราว่าเราจะเป็นคนที่ ไม่มีเงิน เราควรจะหาคำพูดที่มันดูดีกว่านั้นหน่อย ไปบอกว่าตัวเองไม่มีเงิน ไม่มีตังค์ ไม่มีเงิน เป็นคนโชคไม่ดีทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จแบบนี้ค่ะ มันเป็นคำพูดที่หมดพลังนะคะเป็นคำพูดเหมือนกับว่าเราเป็นคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะ เป็นคนนั้นเป็นคนที่ไม่มีเงิน เป็นคนที่ทำอะไรก็ สำเร็จได้ยาก แบบนี้ค่ะห้ามพูดค่ะเพราะ ทุกครั้งที่เราคิดทุกครั้งที่เราพูด มันเป็นคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไป และถ้าคุณ ย้ำ คิด บ่อยๆจนติดเป็นนิสัย เราจะกลายเป็นคนนั้นค่ะคนที่เราพูดคนที่เราคิด เพราะฉะนั้น ถ้ารู้อย่างนี้แล้วทำไมเราไม่ปรับเปลี่ยนคำพูดของเราเปลี่ยนความรู้สึกของเรา ให้เราคิด ว่า เรามีทาง เราสำเร็จ เรามีเงิน ชีวิตของเรา ต้องไม่อยู่กับที่ ชีวิตของเรา มันต้องมีดีกว่านี้สิมันต้องมีเงินสิ มันต้องก้าวหน้าสิ มันต้องเติบโตสิ เนี่ยค่ะมันจะเป็นคำพูดที่ส่งเสริมเราเป็นความรู้สึกที่เรามีกำลังใจมีพลัง ไม่ใช่ไปพูดว่าไม่มีตังค์ โชคไม่ดี ทำอะไรก็ไม่มีคนสนับสนุน ไปไหนก็ ลำบาก อย่าไปพูดค่ะ อย่าพูด มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ ถ้าเราคิดและย้ำบ่อยๆ เพราะจิตใต้สำนึกของเราเขาจะรับคำสั่งจากจิตสำนึก ในเมื่อความคิดของเราส่งมาที่จิตสำนึก บ่อยๆ จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ค่ะว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราส่งออกไปมันถูกหรือผิด มันดีหรือไม่ดีเขาจะรับคำสั่งจากจิตสำนึก เพราะฉะนั้น รู้อย่างนี้ก็ต้องพูดในเรื่องที่ดีในเรื่องที่ ส่งเสริมเราในเรื่องที่เป็นไปได้ เป็นเรื่องที่เรามีความสุข ทำอะไรก็ง่ายๆสบายๆสำเร็จมีโชค มีคนรัก เป็นคน ไปไหนมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนดี แบบนี้ค่ะ พูดในสิ่งที่ดี รู้สึกในสิ่งที่ดี มันจะมันจะดีกว่านะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นพี่นุ่นก็เอามาฝากแค่นี้นะคะ อยากให้ทุกคนหันมาคิดดีทำดีพูดดีกับตัวเอง พูดดีกับคนรอบข้างของเรา ส่งความรู้สึกดีๆให้กัน ชีวิตเราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่นุ่นเอามาฝากแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า